สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับและขอต้อนรับเข้าสู่เกม Brotato เกมสงครามมันฝรั่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสงครามในเกมมันฝรั่งกันต่อนะครับแต่ก่อนจะไปต่อกันเนี่ยขอขอบคุณคอมเมนต์มากนะฮะที่คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามานะครับมีพวกคุณเนี่ยมาทำให้ผมนั้นไป wave ได้ไกลมากขึ้นนั่นเองนะครับเอาละครับไม่รอช้าวันนี้ขอจัดตัวใหม่ละกันนะครับเพิ่งได้มาเลยนั่นคือ Lich นั่นเองซึ่งอารมณ์เหมือนเป็นแวมไพร์ผีดูดเลือดนะครับความสามารถเนี่ยอย่างเก่งมี3อย่างก็คือ regen เลือดบวก10ขโมยเลือดได้ 10% และเมื่อระหว่างการ heal นะครับสามารถส่งความเสียหายหาศัตรูได้ด้วยแต่ข้อเสียก็คือ damage จะหายไป 50% ครับนั่นหมายความว่าตัวนี้เนี่ยยิ่ง regen เลือดไว regen เลือดเยอะก็ยิ่งเก่งนั่นเองนะฮะเอาล่ะครับฝากด้วยกับ Lich คุงอันนี้จะเป็นเลือกอาวุธเริ่มต้นเอาที่มันเพิ่มเลือดละกันนะกรรไกรจะเป็นการฉกเลือดแล้วก็จะมี medical กันอีกอันนี้ regen เลือดได้แล้วก็อย่างหนึ่งจะเป็นหนังสติ๊กนะครับซึ่งหนังสติ๊กเนี่ยจะเพิ่ม Max HP ผมต้องการเลือดนะครับก็เลยเอาอันนี้ดีกว่าลุยก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยครับผมไม่สามารถไปความยากอื่นได้นอกจากความยากศูนย์นะอยากไปความยากอื่นเนี่ยมันต้องผ่านความยากศูนย์ไปก่อนใช่ไหมล่ะครับผมเพิ่งซื้อเกมมาเล่นเนี่ยก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับกว่าจะผ่านได้แต่ผมจะผ่านด้วยตัวนี้ตัวแรกเลยคอยดู ผมมาเจวริตคุงผมเนี่ยสามารถผ่านได้ใช่ไหมล่ะครับเพราะมันดูดเลือดสบายๆยังไงล่ะ wave แรกผ่านแล้ว ดูของรอบนี้เอาเป็นเพิ่มโชคบวก5เลยดีกว่า เพิ่มโอ้โห นี่ดีมากนะครับผู้ชมฮะอันนี้มันจะทำให้เรานั้นมีเลือด3แต่ถ้าว่าการเริ่ม wave เนี่ยมันจะลบเลือดเราเหลือ1เลยอะเสี่ยงแต่ผมว่าดีนะเพราะเพิ่มเลือดยังไงล่ะซื้อไว้ดีกว่านะครับแล้วก็ reroll สิหนังสติ๊กมาแล้ว แค่นี้แหละครับเฮ้ย Attack Speed บวก5ระยะบวก15เราล็อกไว้ดีกว่าครับ Gummy Berserker go เลือดเลือด แต่ regen เราสามารถ regen ได้สบายสบายอยู่แล้ว <laughs> item นั้นเหมาะกับเราอยู่แล้วนะครับ พอเรา regen ยังไงล่ะ จากหน้าดำนะครับไปเป็นหน้าปกติแล้ว easy ไหม การดูดเลือดรีเลือดมันเจ๋งอย่างนี้นี่เอง wave 2เราก็ผ่านนะครับ สบาย เมื่อกี้ต้นไม้เก็บไม่ทันด้วยต่อไปเอาเป็น regen บวก2นะแล้วก็ซื้อหนังสติ๊กมา Berserker ซื้อไปเงินหมดแล้วครับโอ้โห Cyber Ball อ่ะคุณผู้ชมอันนี้เขาบอกว่าเราสามารถส่ง damage แบบสุ่มเนี่ยหาศัตรูได้ด้วยผมล็อกไว้ดีกว่าเอาไว้ซื้อครั้งหน้านะฮะ มี3หนังสติ๊กแล้วเว้ยเฮ้ย อึ๊บ แต่ช้าเรายิงช้าไปหน่อย ถ้ายิงช้าโอกาสในการฉกเลือดก็มีน้อยลงใช่ไหมล่ะครับ ผมต้องหาอัพ Attack Speed เพิ่มว่ะ จะได้ไวๆแล้วก็ฉกเลือดได้ไวขึ้นนะ ต้นไม้ต้นไม้ขอต้นไม้เพื่อเอาตังค์ครับตังค์เยอะมากจากต้นไม้ ขอมากๆมามากกว่านี้หน่อยสิมันน้อยเกินไปนะไม่ขนามือเลยเว้ย ผ่านครับในรอบนี้ โอเคในรอบนี้เราจะเอาเป็นฉกเลือดบวก 1% แล้วก็ซื้อ Cyber Ball มา เงินหมดเลยครับต้องไปต่อว้าแย่จัง ต้องมากกว่านี้ต้องฆ่าให้ได้มากกว่านี้โอ้ตัวลำแสงมาแล้วครับมันปล่อยกระสุนแสงใส่เราสีแดง ซึ่งตอนที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อวานใช่ไหม เราไม่ได้ปรับไฮไลท์เพิ่มนะครับมันก็เลยไม่ค่อยเห็น projectile ฝ่ายศัตรูไงแต่ตอนนี้ผมปรับเพิ่มแล้ว ก็เลยเห็นชัดมากขึ้น การฆ่ามันเนี่ยก็เลยง่ายดายยังไงล่ะ ยิง Open Fire Open Fire 10 วิครับก่อนสงครามมาจบลงแล้ว <laughs> มันหนีเรา <laughs> หวาดกลัวสิท่า และก็จบครับใน wave นี้ผ่าน ได้กล่องมาด้วยกล่องเพิ่มโจมตีไว 10% เพิ่มคีเพิ่มระยะแต่ regen เลือดจะหายไป -2 เอาความไวมาดีกว่านะครับสักหน่อยแล้วกันนะแล้วก็เพิ่ม regen เลือดบวก3นะครับต่อไปจะเอาเป็น reload ดีกว่า regen เลือดบวก3ใส่ไปอีกหนังสติ๊กมาใหม่ดีมาก pick up เพิ่ม30ได้ไกลขึ้นโอกาสในการมีเงินเยอะก็เยอะขึ้นครับใส่เข้าไป reload อีกซิหนังสติ๊กเราล็อกเอาไว้ แล้วก็เฮ้ยหมูเก็บเงินกับ Broken Mouth ปากพังครับซึ่งปากพังเนี่ยลบ regen เลือดไป1แต่เพิ่มเลือดมา5ล็อกปากพังล็อกหมูโอเค go เจอของดีฮะต้องล็อกไว้ก่อน คืออะไรที่เป็นเพิ่ม SP เพิ่ม regen เนี่ยเพิ่ม lifesteal เนี่ยเราฉกไว้หมดเลยนะครับของดีทั้งนั้นน่ะ สายเราหมดเลยเราคือสายดูดเลือดวันนี้คือสายดูดเลือดเว้ย ไม่ไงล่ะ มี4อันครับยิงสบายขึ้นเยอะเลยมี3อันเนี่ยดูเหงาไปหน่อยใช่ไหมนะฮะ อึบ ขวา ซ้ายหมด เคลียร์หมดได้ไวมาก wave นี้ level up แล้วเว้ยเวล6ครับ แต่ยังช้าไปต้องไวกว่านี้ ไม่ถึงเก็บเงินเนี่ยต้องไวกว่านี้หน่อย ฮึดชกเงินโอเค wave complete ใน wave นี้เพิ่มเลือดบวก6แล้วกันแล้วก็ซื้อหนังสติ๊กซื้อหมูซื้อปากพังก็ได้ครับเงินหมดแล้วไปต่อ <laughs> 5อันสำหรับหนังสติ๊กปรึบ <laughs> กระจุยกระจาย ต้องรอดู wave 10นะ เพื่อเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้มากขนาดไหนแต่หอยทากเสริมเกาะมาแล้วว่ะ มันจะ ทนไม้ทนมือ slingshot อย่างเราได้หรือเปล่าล่ะเนาะ มาดูกัน เพลงเร้าใจเหลือเกิน ผมชอบหนังสติ๊กอย่างนะ มันชิ่งได้ดีมากฮะ แล้วมันชิ่งเนี่ยไม่เสีย damage ด้วยนะครับ damage คงที่มากการชิ่ง เฮ้ย โอ้โหเริ่มเยอะว่ะเริ่มเยอะเริ่มเยอะ แต่ก็ไม่ขนามือหรอกนะ ให้ลุมเลยเพราะเราจบ wave แล้วครับใน wave นี้ผมจะเอาเป็นเพิ่ม damage บวก 5% บ้างละกันนะเราไม่ค่อยแรงเลยครับแล้วก็ต่อไปซื้อ Alien Eye เราจะปล่อยเหมือนตาเอเลี่ยนเนี่ย ไปรอบๆเรานะครับแล้วสร้างความเสียหายด้วยซื้อไป Broken Mouse reroll สิหนังสติ๊กมาซื้อเลยครับเงินหมดแล้วไปต่อ นี่6หนังสติ๊ก โอ้ Alien Eye ทำงานเป็นวงกลมแต่ดู ไม่ค่อยโดนนะ สงสัยต้องมีมากกว่านี้ มันสามารถ stack ได้ใช่ไหม มันบอกว่าสามารถ stack ได้ ยิ่งซื้อเยอะเนี่ยก็ยิ่งปล่อยออกไปกว้างขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นนะเซ่ โอ้แต่ยิ่งมันแล้วว่ะเริ่มมันแล้วเนี่ย เพราะมันเยอะขึ้นเลยมันขึ้น แล้ว wave ก็ผ่านครับ ผ่าน wave ไป Attack Speed บวก 5 เพิ่มระยะ 15 ลบเกราะไป 1 เราเอาไว้ดีกว่า Gummy Berserker ต่อไปจะเป็น regen เลือดบวก 4 นะครับ ฉกเอาไว้ ขโมยเลือดกับ damage เอา damage เพิ่มดีกว่า 12% เนี่ยอันนี้ Slinger Shot เดี๋ยวรวมของเก่าซื้อของใหม่ แล้วก็ reroll ต่อแล้วกันนะครับ ซื้อขวดเลือด นี่ไง Alien Eye stack ได้ ล็อกเอาไว้ครับ รอบต่อไปซื้อแน่นอน มา wave ที่ 8 ไอตัวใหญ่ออกแล้วว่ะ ตัวใหญ่สายชน เงิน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  เดี๋ยว5 wave ไม่ทั่วถึงนะครับ ต้องเก็บเงินเองด้วย จบ 37 บาทในรอบนี้ โอเค Life Steal เพิ่ม 3 Alien Eye เพิ่ม 1 หนูอ่ะ หนูนี่ซื้อดีกว่านะครับ เนื่องจากมีฉกเลือดเนี่ยได้ 5 Enemy บวก 10% เก็บเกี่ยวลบไป 5 น่าสนใจนะครับ แล้วก็เหรียญตรา เราล็อกไว้ดีกว่า โอเค ไปต่อปุ๊บ คืออย่างอื่นเนี่ยเงินไม่ค่อยมีแล้วอะครับ แน่เป็นไง Alien Eye ออกได้เยอะขึ้นนะครับ ตอนแรกมันเป็นหย่อมๆใช่ไหมตอนนี้เป็นโขลงเลยที่ออกไป ขอเงินหน่อย แล้ว wave ก็จบครับ หา wave ได้เยอะอยู่นะ โอเค ในรอบนี้ผมเอาเป็นขโมยเลือดบวก 2%แล้วก็ต่อไป Max HP เพิ่ม 3 ครับ อันนี้ซื้อสร้อยไปแล้วก็จะเอาผีเสื้อสักหน่อยครับ เนื่องจากว่าฉกเลือดได้ดีขึ้น 2%แต่ damage ธาตุหายไป 1 เอาละครับ Cyclops Worm damage 12%ครับ จัดเลยแล้วกัน ต่อไปไม่เอาเลยครับ reroll หนังสติ๊กมา เดี๋ยวรวมของเก่าซื้อของใหม่เข้าไปฮะ สีฟ้าหมดเลยว่ะ สีต่อไปคือสีม่วงครับ ซื้อของใหม่ใส่เข้าไป โอ้ เก้าอี้ เอ้ย โซฟาว่ะ เพิ่มเลือด 5 แล้วก็ regen เลือดอย่างโหดเลยครับ บวก2แน่แต่ลดความเร็วลงนะ ดีครับผมล็อกไว้ดีกว่า มา go ถ้าได้โซฟามาชีวิตคงจะสบายขึ้นเพราะเป็นของ unique ด้วยนะครับ สีแดงเลยอะ ต้องรอดูนะ ว่าอัตราการ regen เนี่ยจะโหดขนาดไหนนะครับ แต่ตอนนี้ wave 10แล้ว ไอ้บ้านี่พุ่งใส่ ไม่มีคือมีแปร อยากพุ่งพุ่งเฉยเลย ดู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  เจตนาค่ายเห็นได้ชัดเลยนะครับเนี่ยอาชญากรรมนี่ว่า39วิครับ38วิไกลแล้วไกลแล้ว แต่รอบนี้เงินเริ่มหนาขึ้นนะเพราะมอนเยอะขึ้น <laughs> อิ่มฟาร์มอิ่มแน่นอนแถมเงินคูณ2ด้วย Yeah come on boy Hey boy นั่นแหละครับ เอาจริงผมไม่ต้องเดินก็ได้บ้างเนี่ย แต่ถ้าไม่เดินก็ไม่มันก็ไม่ได้เงินใช่ไหมเพราะมอนมัน drop เงินไกลไปหน่อยครับเดินแหละเดินแหละเก็บเงินไว้ก่อน โอเคเฮ้ยกอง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  เดี๋ยวฉกไม่ทันนะ จบครับ wave 10เราก็เป็นฝ่ายชนะอีกตามเคยนั่นแหละครับ GG จ้าวู้ หาเวทได้เยอะมากอันนี้ได้งูมา งูมันจะ damage เผาไหม้ต่อศัตรูรอบๆเหรอไม่ดีกว่านะครับเพราะมันลบเลือดเราไปรีไซเคิลทิ้งอันนี้ damage ธาตุคีหลบเอาเป็น regen เลือดบวก2ครับซื้อโซฟาเน่าหนอนรวมหนังสติ๊กก่อนซื้อหนังสติ๊กใหม่ใส่เข้าไปครับแล้วก็ reroll โอ้โห เจอขวดยาอีกแล้วนะครับเราล็อกไว้ดีกว่าแล้วก็ go เลย ขวดยาเพิ่มเลือดไงเราต้องมีไว้นะฮะ พอเราเป็นสาย regen ถ้า regen เลือดน้อยเนี่ยมันก็ไม่คุ้มมันต้อง regen เลือดเยอะไว้ก่อนครับ แต่ได้ damage มหาศาลด้วยต้นไม้จึ๊บได้แล้ว อยู่เฉยกันแล้วเป็นงาน test ศัตรูนะครับ3 2 1 0โอเค แล้วก็ต่อมาอันนี้ damage บวก 8% ครับจัดไปผีนี่เรามีแล้วเนอะเฮ้ย Sad Tomato คืออะไรนะมะเขือเทศเศร้าบวกเลือดเนี่ย regen เลือดได้ถึง8เลยนะครับแต่ถ้าว่าเริ่มต้นมานะเราจะมีเลือดลบที่ 50% เลยครับ ให้ผมซื้อไว้แล้วก็ซื้อยาไว้ฮะ reroll ต่อดีกว่าหนังสติ๊ก เอามาของแพงก่อนแล้วก็อีกอันนึงเนี่ย ข้ามดีกว่านะครับไปลุย เลือดเลือดเลือด เลือดหายแต่ก็ regen ทันอยู่ครับ <laughs> ยิ่ง regen ยิ่งโหดโถน้อง บิวสายเลือดมันดุอย่างนี้แหละครับ แวมไพร์กระหายเลือด ดูดมาให้หมดดูดมาให้หมด <laughs> GG easy โอเคในรอบนี้เราจะเอามาเป็นเพิ่มเลือดบวกแก้วแล้วก็ต่อไปซื้อ Alien Eye ก็แล้วกันครับ reroll สิ reroll รอบนี้เจอหนังสติ๊กด้วยครับเราขายของเก่าซื้อของใหม่ออกไป แล้วก็รวมของเก่าซื้อของใหม่45ของม่วงแล้วว่ะ go ก่อน wave 16เนี่ยผมยังพอคุยยังพอเบ่งกล้ามได้อยู่นะแต่พอ wave 16ต่อจากนี้ไปเนี่ยน่าจะเบ่งกล้ามอวดโอ้น่าจะไม่ได้แล้วหรอมั้งครับผมเองก็ไม่ค่อยไว้ใจในความสามารถตัวเองเหมือนกัน <laughs> ตัว Ranger มัน16 wave ก็เต็มที่แล้วตัวนี้ไม่รู้จะไปถึงไหนอะแต่ผมจะพยายามไปถึง20 wave แล้วกันนะ ไม่ต้องขยับก็อยู่ได้ ตอนนี้มันเริ่มเสริมเกาะมันเริ่มเป็นเห็ดราแล้วอะจากเป็นแค่ตะไคร่น้ำแบคทีเรียธรรมดานะครับอันนี้มันเห็ดราแล้วเนี่ย เจริญพันธุ์เหรอวะฮะ สภาพอากาศมันร้อนชื้นดีหรือไงก็เลยเติบโต ไอตัวพุ่งชนก็เสริมเกาะแล้วนะครับ ไงล่ะ ผมเริ่มต้องมี damage เพิ่มแล้วป่ะเนี่ย damage ในการฉกเลือด regen เลือดเนี่ยเราโหดอยู่แล้วนะครับแต่ damage ในการฆ่า monster เริ่มต้องเพิ่มอ่ะ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวจบมอนช้าและเงินจะน้อย โอเค5วิครับงานต่อสู้จะจบแล้วว้าวเยอะเยอะเยอะ จบวู้ ในรอบนี้เราจะเอาเป็นไม่มีเพิ่ม damage เลยอ่ะเอาเป็น regen ก่อนดีกว่านะครับอันนี้กระต่ายไม่เอากระต่าย reroll ฟรี1ครั้งไม่ดีกว่า reroll เพิ่ม reroll เพิ่มไม่เจอของดีเลยครับ ก็ยังไม่เจออยู่นะเนี่ยเราจะเอาเป็นอะไรดี ผมว่า <laughs> เฮ้ยต้นไม้ spawn เพิ่มดีเหมือนกันนะครับจะได้แบบว่าได้เงินเยอะขึ้นแล้วก็ได้มีโอกาสในการรอดชีวิตได้มากขึ้นด้วยใช่ไหมล่ะครับ ยังไม่เจอของดีอีกว่ะโอ้โหเจอของม่วงแต่มันก็ไม่ค่อยตรงสายเราอ่ะงั้นไปดีกว่าครับ เลือดเลือดเลือด รีขึ้นมารีขึ้นมา <laughs> ตอนนี้ item ผมมันหักล้างกันและกันนะครับเวลามันเริ่มมาเนี่ยมันก็เลยรีแบบกระจุกกระจายเลยคุณผู้ชม เป็นไงรอบนี้ดูไม่ค่อยดุดันเลยนี่หว่าแต่ไอตัวแพร่โรคระบาดก็ออกแล้วไอตัวแพร่โรคระบาดเนี่ยมันจะเป็นตัวอ้วนใช่ไหมแล้วเวลามันตายอ่ะเหมือนมันจะ spawn ตัวเล็กๆเพิ่มอีกนะครับเนี่ย เขียวๆเนี่ยฮะที่มันมีแขนเป็นสีเขียวๆเนี่ยแหละ ไอเชื้อโรค ไอตัวเชื้อโรคออกแล้วโอ้ชนด้วย ขอเงิน มากกว่านี้ มากกว่านี้แล้วมากกว่านี้ ยิ่งเงินมาเยอะเนี่ยผมก็ยิ่งอยากฆ่ามันนะครับเพราะมันทำให้เรามีเงินเยอะขึ้นยังไงล่ะไอตัวโรคระบาด 3 ตัว ตายปุ๊บแตก3ตายปุ๊บแตก3หน่อ โอ้สีแดงเวลาอัพไฮไลท์มา option มานี่มันก็ มองเห็นได้ดีขึ้นนะครับหลบได้ง่ายขึ้นด้วย แล้วก็0ครับจบแล้ว เวล17แล้วเว้ยได้ดินสอมา engineer ไม่เอาครับรีไซเคิลไปดีกว่าในรอบนี้เราเอาเป็น damage เพิ่ม 2% แล้วก็ซื้อโอ้โหดูดเลือดเพิ่ม2 HP บวกอีก2ครับ pick up ระยะไกลเก็บเกี่ยวไม่เอาแล้วต่อมาเพิ่มเกราะเพิ่มเลือดลบ speed ซื้อไว้ดีกว่านะครับเกราะอัศวินนะอันนี้ไม่มีต้องการเลยนะครับมีปีกว่ะแต่ก็ไม่ตรงสายครับเราไม่เอาความเร็วอยู่แล้ว reload อีกครั้งหนึ่งอันนี้เจอหนังสติ๊กนะครับ160เราล็อกไว้ก่อนดีกว่าแล้วก็ลุย ต้องใช้แทนไอของสีธรรมดานะฮะเรามีอันนึงเนี่ยที่มันไม่ได้มีสีเหมือนเพื่อนน่ะ ตัวละครผมเดินโคตรช้านะตอนนี้ speed หายไปเยอะเลยนะครับ เพราะเรามีความแข็งแกร่งยังไงล่ะ อัศวิน <laughs> <laughs> Wave 15แล้ว wave ต่อไปคือเส้นตายหรือเปล่าเนาะต้องรอดูกันครับ แต่รีโหดมากเลือดผม ดูดิมันลดหวบหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาหวบหนึ่งอย่างไวครับ <laughs> โคตรสบายเลย19วิ18วิจะจบแล้ว ตอนนี้ต้องอัพเวลก่อนแล้วกันนะ ใส่ใจในการอัพเวลก่อนครับต้องอัพเวลด้วย หลังๆมานี่ขึ้นรอบแล้วเวลแล้วเนี่ยเจอกล่อง ของ unique หรือเปล่าขอเป็น unique นะขอ unique ขอ unique ขอ unique และ unique หรือไม่มาดูกัน ไม่ unique ว่ะแต่ราคาสินค้าเนี่ยจะลบไป 5% ครับเราเก็บไว้นะของดีๆอันนี้ก็จะเป็นการ regen เลือดบวก4ครับแล้วก็หนังสติ๊กขายของเก่าซื้อของใหม่รีต่อไป เพิ่มหลบมีรีไม่จำเป็นต่อเราเลยนะครับเนี่ยอันนี้ ก็ยังไม่จำเป็นอีกนะครับ เฮ้ย Gentle Alien เพิ่มเลือด2 damage บวก5 Enemy มีน่าจะมีมากขึ้น 5% หรือเปล่าผมซื้อไว้น่าจะดีกว่านะครับแล้วก็ต่อไป reload อีกครั้งหนึ่งเจอหนอนว่ะ อันนี้มันเป็นหนอนอะไรสักอย่างนี่แหละครับมันทำให้เราสามารถทำ one hit ต่อทุก wave ได้อะไรเงี้ยผมซื้อไว้ละกันนะแล้วก็ล็อกบัตร list ต่อนะครับเอาเพิ่มเลือดไว้ก่อนในรอบหน้าโอเค go นี่ ขีดเส้นตายของเราแล้ว ตอน Ranger ตายตรงนี้ แต่ตัวนี้จะรอดหรือไม่มาดูกัน ต้องรอดนะต้องรอดนะ เฮ้ยมันมีตัวเชื้อราอะไรวะน่ะตะปุ่มตะป่ำหนังเหมือนจะเป็นรูพรุนพรุนปุงโปร่งขึ้นมา เก็บกล่องไม่ได้อยู่ขอบแมป <laughs> แล้วไปตายทำแมวทำแง้วอะไรตรงนั้นไม่ทราบวะเนี่ย อึดเกินตัวแดงๆเนี่ย มันมีกรอบมาบัฟด้วยปะ อู้วิ่งโคตรเร็วเลย มาเซโอ ตึงมือ20 วิกัดฟันหน่อยเร็วเข้า10 วิรอดนะรอดรอดรอด รอดแล้ว ต้นไม้เงิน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  ฝากลางดงเลยแล้วกันวะ โอเค รอดครับ พิสูจน์ได้ว่าสามารถอยู่ได้นะเพิ่ม damage ไฟ regen เลือดบวก2 speed ลบไป2น่าสนใจครับเก็บไว้ดีกว่าต่อไป banana กระสุนของเราเนี่ยจะมีโอกาสในการทะลุด้วยนะครับเฮ้ยซื้อ แล้วก็ซื้อบัตรลิส Alien Eye stack ได้เท่าไหร่ไม่แน่ใจครับผมซื้อเก็บไว้ก่อนดีกว่าเงินหมดแล้วครับ เดี๋ยวขอดู Alien Eye หน่อยดิปล่อยปล่อย โอ้ อันนี้มันคือเต็ม limit ยังเนี่ยหรือยังไงไม่รู้แต่มันปล่อยได้หนามากเลยครับเป็นพรวนเลย อย่างกับลูกอะไรนะชาไข่มุก มันเข้าถึงตัวเราง่ายขึ้นนะครับเพราะว่า speed เราหายไปเยอะแต่เราเองก็มีเขี้ยวเล็บเยอะเหมือนกัน มันก็เลยตายไวหน่อย ตัวละครผมเป็นซุปเปอร์ไซย่าป่ะเนี่ยทำไมหัวมันเหลืองๆวะ <laughs> ตอนแรกก็ใส่เกราะอัศวินนะแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว โอ้ยเลือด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  รีหน่อยรีหน่อย แป๊บเดียวกลับมาร้อยอีกแล้วนะครับเลือดเรา กองว่า ผ่านผ่านต้องผ่านนะต้องผ่านนะ10 วิครับ12 วิ12 วิ10 วิแล้ว ขอเถอะขอฉันไปถึงเว็บ20หน่อยนะ ขอตันหน่อย และฟู รอดครับ อันนี้เพิ่มเลือด recover ออกโอเคเอาเพิ่มเลือดไว้ก่อนดีกว่าต่อไปเอาเป็นเพิ่ม damage นะครับอันนี้ซื้อหนอนมาเพิ่ม damage 2% ครับ reload ต่อแล้วกัน reload ต่อเพิ่มเกราะ recovery ลบหลบโอเคนี่ดีกว่า หมดแล้วมั้ง แค่นี้เหรอคุณผู้ชมครับไป wave 18แน่ตึงแน่ดูนะฮะใน wave นี้ โอ้ แต่จะว่าไปอาวุธผมเนี่ยยังไม่มีชิ้นไหนเป็นสีแดงเลยนะยังเป็นสีม่วงอยู่อ่ะมันสูงสุดที่ขั้นสีแดงใช่ไหมล่ะครับ แต่เราไม่ค่อยเจอแล้วอ่ะของสีแดง อืดมือขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอะตอนนี้ <laughs> โคตรอืดเลย แต่ในความอืดนี่ขออยู่ให้รอดแล้วกันนะ ในความอืดแลกมากับความอึด โอ้ เสริมเกาะมาเต็ม โอเค ได้อยู่ครับหาตัวนี้มันปล่อย buff ดีกว่าไหมพวกที่มันชอบปล่อย buff เกาะแดงให้เพื่อนนะครับน่าจะมีอยู่มั้งแล้วก็ไอ้พวกที่มันปล่อยเลเซอร์เสียงแดงเนี่ยแหละฆ่ามันก่อนเลยครับตัวปัญหา wave 18ผ่านครับ สบาย <laughs> เย้ ได้ตังค์โคตรเยอะเลยอันนี้เพิ่มต่อสู้เรียบไปชิดเนี่ยเก่งขึ้นบวก3เพิ่มเลือด5เราเอาไว้ดีกว่านะครับแล้วก็ต่อไปเพิ่ม damage ดีกว่า 12% แน่ โอ้อันนี้ damage บวก5ลบ20เก็บเกี่ยวดีขึ้นไม่เก็บเกี่ยวนะครับมันปลายเกมแล้วมาเก็บเกี่ยวอะไรเล่าAttack Speed เหรอ Max SP เพิ่มไปดีกว่า แล้วก็หน้านี้เพิ่มเลือดลบหลบนะซื้อครับ เงินหมดแล้วอ่ะ โห ไอ้ smooth เนี่ยน่าสนใจมากคุณผู้ชมครับมันบวกเลือดที่6 regen เลือดบวก2นะ แล้วมันหักล้างไม่ค่อยส่งผลเสียต่อเรามากอ่ะผมล็อกไว้ดีกว่า รอบต่อไปซื้อแน่นอนครับ ขอแค่ผ่าน wave 19ไปได้ก็โอเคแล้วเนี่ย เลือด regen อย่างไวดูดิเด้งบวก1บวก1บวก1รัวๆเลยครับ <laughs> เด้งกระจุยกระจาย ลองเฉยๆดูแล้วกันเฮ้ยเฉยไม่ได้มันพุ่งชน <laughs> พวกนี้มันเสริมเกราะพุ่งชนครับ <laughs> จะลองเชิงซะหน่อยแต่ลืมไปมีเกราะมานี่ว่ะ เริ่มยิงตัวใส่เกราะไม่ค่อยเข้าแล้วอะ โอ้ โอเค รอดอยู่ regen ไวอยู่ครับทำให้เรารอดมาได้ ต้องระวังตัวพุ่งชนพอแล้วนะมันอึดอยู่เนี่ยตอนเนี้ย ยิงไม่ค่อยเข้าครับ แต่ก็ยังรอดอยู่10 วิก่อนการต่อสู้จะจบลง อย่าตามฉันเลย <laughs> เหลือ5 วิแล้วนะครับได้กล่องมาด้วย แล้วก็โอเค รอด wave 20ได้เทียนมาเทียนเพิ่มธาตุเพิ่ม regen ลบ damage โอเคเอาไว้ก่อนดีกว่าแล้วก็ซื้อสมูฟของดี reroll อีกครั้งหนึ่งครับ reroll รอบนี้หนังสติ๊ก combine ซื้อของแดงได้แล้ว <laughs> แต่เงินก็หมดแค่นี้แหละครับไม่มีเงินพอซื้อของแล้วมั้งอ่ะไป go wave 20เมื่อกี้เกือบกดโดน endless แล้วนี่สินะที่เรียกว่าบอสนะ อุรอ ส่งเสียงอุรอเหรอ <laughs> ขับไปโกกันหรอเว้ยของขั้นแน่นมากก็บอกเลย โอ้ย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 มันอยู่ใกล้มันสูบเลือดผมฟวบเลยว่ะ มันเริ่มหนีแล้วสินะแกหวาดกลัวข้าละสิ ถึงเวลาตายของแกแล้วไอ้บอสบ้า บอส ก็ไม่ค่อยขนามือ และบอสตายครับ เกมจบเราชนะใน Danger 0แล้วนะครับเป็นตัวแรกที่ชนะด้วยครับ <laughs> โคตรภูมิใจเพราะว่าผมเล่นเนี่ยไม่เคยเอาตัวไหนชนะได้มาก่อนเลยฮะมีตัวเนี้ยตัวแรกเลยนะเว้ย โอเคก็ พอเริ่มรู้ mechanic เกมเนี่ยอะไรอะไรมันก็ง่ายขึ้นนะครับเอาละแต่ในวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากแล้วนะฮะเดี๋ยวคราวหน้าจะมีอะไรรออยู่บ้างก็รอดูแล้วกันนะครับแต่ในวันนี้ผม พอใจเลยฮะอิ่มเอมใจเลยครับผมถ้าชอบในเกมนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe หรือ Super Thanks จะขอบคุณอย่างสูงเลยนะฮะเดี๋ยวพักก่อนดีกว่านะครับเจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมขอบคุณมากครับ